สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา ลองเจาะลึกเนื้อหาจากแหล่งข้อมูลที่ได้มานะคะ ดูเหมือนจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการพูดสำหรับนักบริหารค่ะ
ครับ หัวข้อนี้น่าสนใจมากเลยครับ
ใช่ค่ะ เป้าหมายของเราก็คืออยากจะลองสกัดเอาแก่นสำคัญหรือว่ามุมมองเด่นๆ จากเนื้อหานี้ออกมานะคะ ให้เข้าใจง่ายๆ เพื่อจะเอาไปปรับใช้กันได้
อืม ครับ เนื้อหานี้เท่าที่ดูก็มีมุมมองน่าสนใจหลายอย่างนะครับ คือเขาเน้นว่าการพูดเนี่ย มันไม่ใช่แค่ส่งข้อมูล แต่มันเหมือนเป็นเครื่องมือเลยนะ
เครื่องมือ
ครับ เครื่องมือสร้างแรงบันดาลใจ สร้างความเชื่อมั่น หรือว่าขับเคลื่อนองค์กรไปข้างหน้าอะไรแบบนั้นครับ
อ๋อค่ะ เข้าใจเลยค่ะ จุดแรกที่ดิฉันว่าน่าสนใจมากๆเลยคือเขาเน้นเรื่องความชัดเจนกระชับนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เหมือนกับว่าข้อมูลมันเยอะผู้บริหารต้องพูดให้ตรงประเด็นเร็ว
ใช่เลยครับ เหมือนมีการยกตัวอย่างเทคนิคคล้ายๆพวก elevator pitch นะครับ แต่เอามาปรับใช้กับการสื่อสารในองค์กร หรือว่าเวลารายงานบอร์ดอะไรทำนองนั้น
ๆ ค่ะค่ะ
และก็มีอีกประเด็นที่ต่อยอดจากตรงนั้น คือเรื่องการปรับสารให้เข้ากับผู้ฟัง อันนี้ก็สำคัญมากครับ
อืปรับสาร
ครับ คือไม่ว่าคุยกับพนักงานหรือนำเสนอต่อบอร์ด หรือพูดกับคนนอกองค์กรเนี่ย เนื้อหามันก็ต้องไม่เหมือนกันซะทีเดียว
อ๋อ ค่ะ
ใช่ครับ คือต้องเข้าใจก่อนว่าแต่ละกลุ่มเขาต้องการอะไร มองมุมไหน แล้วเราก็ปรับวิธีพูด ปรับเนื้อหา
ซึ่งมันก็จะส่งผลต่อความน่าเชื่อถือด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ทำให้เขายอมรับเรามากขึ้นด้วย
แล้วก็มีส่วนที่พูดถึง การรับมือกับสถานการณ์ยากๆ ด้วยนะคะ
ครับ อันนี้ก็พูดถึงเหมือนกัน เช่นตอบคำถามยากๆ หรือตอนมีวิกฤต
ค่ะ เขามีแนะนำเรื่องการเตรียมตัวหรือว่าการใช้ภาษาที่แบบดูเข้าใจ แต่ก็ยังดูเป็นผู้นำอยู่
ครับ ประเด็นนี้มันก็จะไปเชื่อมกับเรื่องการสร้างความไว้วางใจ ความน่าเชื่อถือที่เป็นอีกหัวข้อหลักในเนื้อหาเลย
อืม
คือไม่ใช่แค่พูดเก่งอย่างเดียว แต่ต้องพูดความจริงด้วย สื่อสารให้ดูโปร่งใส เป็นตัวของตัวเอง
ค่ะ การกระทำกับคำพูดต้องไปด้วยกัน
ใช่ครับ มันจะช่วยสร้างเกราะป้องกันให้ผู้นำในระยะยาวเลย
โอเคค่ะ งั้นถ้าให้ลองสรุปสิ่งที่เราได้คุยกันจากเนื้อหาวันนี้เรื่อง การพูดสำหรับนักบริหารเนี่ยนะคะ ก็จะมี1คือชัดเจนกระชับ
ครับ
2คือปรับสารให้เข้ากับคนฟัง
ใช่ครับ
3คือรับมือสถานการณ์กดดันได้ดี
อืม
แล้วก็4สร้างความน่าเชื่อถือด้วยความจริงใจประมาณนี้หรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ ครบเลย ทั้งหมดนี้มันก็สะท้อนว่าการพูดในระดับบริหารเนี่ย เป็นทั้งศาสตร์และศิลป์จริง ๆ ต้องฝึกต้องพัฒนาตลอด
ค่ะ
เออ แล้วมันก็น่าคิดต่อนะครับว่า พอมายุคนี้ที่แบบการสื่อสารมันเร็วมาก มีช่องทางดิจิทัลเยอะแยะไปหมด
ใช่ค่ะโซเชียลมีเดียไลฟ์สดอะไรเต็มไปหมด
ครับ หลักการพวกนี้ที่คุยกันเนี่ย มันจะยังใช้ได้เหมือนเดิมไหม หรือว่าต้องปรับเปลี่ยนไปอีก หรือมันจะมีมิติอะไรใหม่ ๆ เข้ามาเกี่ยวอีก ในการสร้างภาวะผู้นำผ่านการสื่อสารในอนาคต
เป็นคำถามที่น่าสนใจชวนคิดต่อจริง ๆ ค่ะ